คลิปนี้นะครับจะพามาชมโรงงานผลิตลวดหนามมีดโกนนะครับ ซึ่งเป็นลวดหนามที่ใช้ทางการทหารนะครับ เราจะเห็นกันได้จากแนวตะเข็บชายแดนนะครับ ที่กั้นระหว่างประเทศสองประเทศนะครับ เป็นการแสดงอำนาจเขตแดนกันนะครับ แต่โรงงานแห่งนี้ช่วงนี้ออเดอร์ก็เยอะนะครับ แต่ไม่แน่อาจจะเป็นบ้านเราสั่งเข้าไปหรือเปล่าครับตอนนี้ เพราะว่าพนักงานบังจะแจ้งมาว่าเนี่ยทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย เปิดโอกันดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้ สิ้นปีมาเนี่ยบังว่าน่าจะมีโบนัสงามๆนะครับ ดูการผลิตของบังนี่เขาช่วยกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ ประเทศนะครับ มีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ ต้องสั่งเอาไปทำเป็นแนวเขตกั้นชายแดนกันไว้นะครับ ป้องกันฝ่ายตรงข้ามเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีเลยนะครับ เนี่ย เข้ามาเนี่ยถ้าเล็ดลอดเข้ามานี่ก็โดนตัวนี้ไปกับบาดนะครับ เลือดอาบแน่เลยนะครับ